สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เด้อพี่น้องเด้อกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางเลขติดบนแอดนาคีโนเนาะพี่น้องเนาะแอดนาคีโนบอกว่าเลขติดบนงวดนี้เอาคนคือมาหลายแท้เพิ่นบอกว่า02โอ้ยเนาะ02 4569เนาะจ้าสำหรับแนวทางเลขติดบนแอดนาคีโนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยหย่อเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวของบ่าวไทยหย่อกะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง28 20 21 38 30 31แสบๆ38กับ30ว่า30ก็ยังมาแห้งคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวัยรุ่นสวนบักพร้าวพะนะ318ตัวเดียวแขนๆมักกระจวดพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเปิดเพิ่นซื้อไว้อีหยังเนาะพี่น้องบัดอ่านบ่เห็นชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องจำชื่อเพิ่นบ่ไหวเนาะเพิ่นบอกว่า6 4 654 584 37 47และ07เนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดโพสต์วันที่31ว่าซั่นยายไผคือเขาก็เห็นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศิษย์หลวงพ่อแดงว่าซั่นพี่น้องค่ะเด่น2รอง0เนาะจ้า062 602 62และ02ตัวอื่นเป็นตัวรองพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางถนนสายบางนาตราดเนาะพี่น้องเนาะ512 219 015 9190และ49ว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวด90คนยังให้มาให้เด้พี่น้องอีหลีเว้าตรงๆเลยเนาะค่ะเอาตั้งสี่ละเนาะพี่น้องบ่มีปองไปเลยพี่น้องเจอแตะเลขอันต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าฟาดเน้นๆคือ72 972 825 0บนล่าง72 25และ45เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาแล้วค่ะพี่น้องแล่นสาย2อย่าถามยายไพเด้อว่าแท้หรือบ่แท้นะคะพี่น้องเป็นสาย2ของแท้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเลขแล่นพี่ตูนไผมากเลขแล่นพี่ตูนจัดไปศูนย์ยังดีพี่น้องศูนย์อะไรดีนะคะ 07 หรือ 08 0ยังดีแหละพี่น้อง อย่าลืมเด้อ 06 06 03 07 เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนปูชัย 90 92 และ 91 ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของแอดตอกฤษณาวาสันบนเด่นบน9กับ 2 92 95 97 23 25 27 ข้างล่างเด่น9กับ 1 59 09 62 13 และ 12นะจ๊ะ19 มากระจวดพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะสำหรับแนวทางของอัน เพิ่นบอกว่า 09 69 63 นะคะพี่น้อง โอ้ ตัวใดเนอบ้าน94และ04เนาะค่ะ มันมีแนวบังเนาะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องคะต้องขอโทษขออภัยอัดช่องนี้ต้องมีขอความแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องคะต้องขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนเพชรเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า1มิถุนาคนเพชรเด่น678นะจ๊ะเพิ่นบอกว่า085 6 670 652 961นะจ๊ะ85 70 52 61ข้างล่างเด่น9กับ7เน้น93 57 48 11และ20ต่อไปเลยจ้าอันนี้ศิษย์เก่าวอนอว่าซั่นเพิ่นอยู่นครปฐมเด้อเพิ่นบ่ได้อยู่ไกลยายไผเด้อสิบอกให้ว่าซั่นเนาะค่ะ เอามาตามต่อพี่น้องเพิ่นให้มานะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า224 284 248นะคะ แล้วก็24 2 48และ28ข้างล่าง04 07 94และ97เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอราชนกเพิ่นบอกว่าเรียนรูดสัญจรเด้อว่าสั่นเด่น7นะคะรูด7 7 1 7 0 7 2 7 9และ78ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากลางเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า 97 57 73 76 93 96 17และ77แถวที่2 92 53 56 13 16 52 12และ2 72เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เพิ่นก็ว่าเขาดีเนาะ6 696 626 417และ797เนาะต่อไปเลยจ้าข่าวลือหลุดจากวงในข้างล่าง35ข้างบน379พะนะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฉลิมพลลำพูนบอกว่าเด่นบน5ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนไทยหัวใจสิงเนาะ เลขเด่นเงินนี่อยู่ที่3 134เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเด่น อยู่เด่นบนล่าง3กับ1เนาะ31 12 10 30 37 32 14และ34ส่วน3ตัวแคปหน้าจอนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนเนาะ เด่นข้างเทิง 3 กับ 0 430 630 530 เม็ดเดียว 530 พี่น้อง 2 ตัว 30 31 และ 40 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสายด่วนวงในแอดหมาน้อยคอยรักเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 07 กับ 08 ฟาดไปโหลด 07 อัน เหลือ 08 บ่อันนำมันลงไปพี่น้อง 08 ตัวเดียวแขนๆ จวดจาดลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เข้าดีงวดที่แล้วเข้า 690 เลยเด้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 461 631 018 683 เน้น 461 631 เนาะจ้ะ ฟัน 61 31 เด่น 1 นะจ๊ะ 31 หนารุ่นนะคะพี่น้องคะ 31 หนารุ่นมากเนาะ เอามักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแอดเฟนิกบอกว่าเด่น 3 3หยังล่ะพี่น้อง 30 36 และ 38ละสั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางข้อค้นคนสูตรมาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 421 5 351 941 235 9 329 249 5159 และ 739 เนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นแนวทาง 3 ตัวเพิ่นได้พี่น้อง คอคนค้นสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสร้างคนขี่ตัว สรุปลางมาให้แขนแขนเด่น 6 60 63 65 และ 69 อยู่นี่บ่อันแต่ 60 ต่อไปเลยจ้า แอสตางแอสตางแอสตางเลขเด่นเขาสายในพันมาเนาะ สายด่วนเพิ่นท่านมาเนาะ งวดที่แล้วเด่น 4 กับ 0 นะคะ มา 0น้องงวดนี้เด่น 1 กับ 3 แอสตางพารวยนะคะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างสูตรนี้แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง พามาปิดท้ายด้วยสูตรนี้แหละเนาะของแอดวิลัต678 ตัวใดสิมาล่างนะคะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า